ถามว่าคนที่ไม่ชอบเป้เยอะไหมเยอะมากค่ะบอกตรงมีแต่คนเกลียดก็ไม่รู้ทำไมเกลียดฉันจังเลยเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้เป้อยากจะมาพูดหรือว่ามาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังนะว่าเฮ้ยทำไมเป้อยู่ที่ประเทศเยอรมันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยนะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้กับทุกๆคนฟังนะ ว่าเรามาอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เราควรที่จะต้องทำยังไงแบบไหน ให้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้นะ ตัวเป้เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแบบกระทันหันมาก แล้วก็มาเร็วมาก ซึ่งเป้ได้บอกกับทุกๆคนไปแล้ว หรือว่าบอกกับหลายๆคลิปวิดีโอไปแล้วนะ ว่าเฮ้ยเป้มาเนี่ยมายังไงเริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ทีเนี้ยเป้อยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะว่าเฮ้ยทำไมเป้มีชีวิตที่แบบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลย เพราะว่า เป้มีความคิดที่มันเป็นแบบหลักใหญ่ๆ หรือว่าสำคัญมากๆเลยกับตัวเป้เองเนี่ยคือเป้จะทำทุกอย่างด้วยตัวเป้เองค่ะทุกคน อย่างเช่นว่าเฮ้ยเรามาเหยียบที่เนี่ยปุ๊บเนี่ยทุกๆคนแน่นอนค่ะ ใครที่มาอยู่ประเทศเยอรมันเนี่ยเริ่มต้นด้วยการแต่งงานมาหรือว่ามีแฟนมาอย่างเงี้ยคืออาจจะมองว่าเฮ้ยแฟนเราคอย support หรือว่าคอยช่วยเหลือตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเป้เนี่ยคือ ทำอะไรได้ด้วยตัวเองทุกอย่าง เพราะว่าจะคิดเสมอว่าเราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เราจะทำทุกอย่างให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างเป้มาปีแรกเลยอะทุกคนก็ทำเรื่องเรียนก่อน คือทุกอย่างมันจะมี step ของมันนะอย่างเช่น มาช่วงแรกๆเป้พูดภาษาไม่ได้อะไรไม่ได้เลย เป้ก็ตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ หางานทำอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนของการเรียนเป้ก็อย่างที่บอกอะเป้พูดไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ยังพูดไม่เก่งนะ แต่ด้วยความที่การที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบนี้เราจะต้องดิ้นรนค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเราไม่หัดทำอะไรเองเลย ถ้าเราไม่หัดพูด ถ้าเราไม่หัดดิ้นรนเลย เราจะไม่เป็นอะไรเลย ตัวเป้เนี่ย ทำใบขับขี่ตั้งแต่มาอยู่ปีแรกเลย เรียนจบภาษา B1 ตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่ คือเอาง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป้ทำเสร็จเรียบร้อยภายใน1ปี ซึ่งถามว่ายากไหม บอกตรงค่ะทุกคน ยากมาก แล้วก็เครียดมากด้วยนะ เสร็จแล้วคราวนี้ค่ะ ในส่วนของคน ในส่วนของเพื่อน ในส่วนของ สิ่งแวดล้อมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ทุกคนเนี่ยมันมีปัญหาเหมือนๆกันหมดแหละ ตัวเป้เองเนี่ยก็ปัญหาก็เยอะ แต่ว่าการใช้ชีวิตของเราจริงๆแล้วอ่ะ เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง เราไม่ต้องไปสนใจใคร ไม่ต้องไปสนใจคำพูดใคร เป็ดคุยแข่งกับเป้อะทุกคน นี่ <laughs> ตัวเป้เองเนี่ยไม่ค่อยสนใจอะไรใครเลย มันไม่ใช่ว่าเราหยิ่งยโสหรืออะไรทั้งนั้นนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เฮ้ยแคร์คนอื่นมากก็ไม่ดีกับตัวเรา แล้วทุกคนขาการใช้ชีวิตในต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยคือจะมาหาเพื่อนมาหาความจริงใจมาหาแฟนที่รักเดียวใจเดียวมาหาอะไรก็แล้วแต่คือ มันหายากอะบอกเลยมันหายากจริงๆแล้วคนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนหรือคนรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้หวังดีกับเราทุกๆคนหรอก ทีนี้การอิจฉาริษยาการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คนไทยคนต่างประเทศคนเยอรมันคือเหมือนกันหมดค่ะ มีดีมีเลวมีทุกอย่างแหละเหมือนกันมีดีเหมือนกันมีเลวเหมือนกันมีเห็นแก่ตัวเหมือนกันมีช่วยเหลือเรามีเหมือนกันหมดทุกอย่างซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เราจะเจอแบบไหนใช่ปะ ทุกวันนี้นะเป้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างที่เป้บอกอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ทำเองใช้ชีวิตเองทุกสิ่งอย่างแล้วก็คนเนี่ยเกลียดเป้เยอะมากแต่ถามว่าทำไมเป้อยู่ที่นี่ได้โดยที่ไม่สนใจใครเลยคือเรารู้แล้วไงทุกคนว่าตอนเนี้ย เราใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยคือเรายิ่งโตขึ้นเรารู้นี่ว่าเรามาที่นี่มาเพื่ออะไร อย่างเช่นตัวเป้เนี่ยเป้รู้ว่าเป้มาอยู่ที่นี่เป้มาหาเงินมาทำมาหากินแล้วก็มา ใช้ชีวิตแบบนี้เราอยากได้อิสระแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำแบบที่เราชอบถามว่าคนที่ไม่ชอบเป้เยอะไหมเยอะมากค่ะบอกตรงมีแต่คนเกลียดก็ไม่รู้ทำไมเกลียดฉันจังเลยเนี่ยด้วยความที่ปากหมาด้วยมั้งแต่ถามว่าสนใจไหมไม่ได้สนใจค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราเดือดร้อนเวลาเราต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเวลาเราเจอปัญหาอะไรทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือมานั่งคิดมานั่งทบทวนดูแล้วเราช่วยเหลือตัวเองมันไม่มีใครอยู่ข้างเราเลยแล้วก็เรา แก้ไขปัญหาด้วยตัวเราเองทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอยากจะมาแชร์ให้ฟังเฉยๆนะเรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เราต้องหาจุดให้เจอก่อนว่าเราต้องการอะไรเราอยากมีชีวิตแบบไหน ถ้าใครที่อยากจะมีชีวิตแบบเป้นะอยากจะบอกให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เรื่องอะไรหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยคือเราอย่าไปคิดอะไรมากมายคือเราใช้ชีวิตประจำวันของเราไปแบบนี้นะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าในที่ทำงานเป้มีปัญหาไหมมีเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเวลาไปทำงานอย่างเงี้ยเจอปัญหาใช่ปะก็ไปทำงานกลับบ้านก็คิดเรื่องอื่นแล้วคือปล่อยวางในบางครั้งที่แบบมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีคนเหน็บแนมหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยคือเป้ด่ากลับไหมบางทีเป้ก็อดไม่ไหวก็ด่ากลับก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยโตมาแบบนี้อีกอย่างบางทีเราโดนด่าเราโดนว่าโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเลยแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยพอเราเงียบมากๆการเงียบกับคนบางคนมันก็ช่วยไม่ได้ไงทุกคน ตอนนี้ค่ะชีวิตเป้ก็ปล่อยวางหรือเบาลงเยอะแล้วนะแต่ก็ยังมีบ้างที่มัน ก็แรงๆด่าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ เราใช้ชีวิตทำมาหากินดีกว่าทุกคนจริงๆเป้ไม่ได้เก่งเป้ก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงแหละแล้วก็อ่อนแอด้วย แต่เราจะต้องสตรองเราจะต้องแข็งแรงเราจะต้องทำมาหากินเพราะว่าครอบครัวที่เมืองไทยเราก็มีไงทุกคน ก็เนี่ยค่ะอยากจะบอกหรือว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะที่มาอาศัยอยู่ต่างประเทศเนี่ยสู้ๆค่ะแล้วก็ โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นใครมาเพื่อตามหาความรักก็จริงจังกับความรักไป มันโวยวายไปอีกแล้วอะเป็ดอะใครที่ต้องการมาทำมาหากินก็ทำไปเนาะคือแบบโฟกัสใครที่อยากจะมาหาเงินเก็บตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับไปเที่ยวบ้านกลับไปอยู่ที่เมืองไทยหรือว่ากลับไปอยู่บ้านเกิดในบ้านปลายชีวิตก็สู้ๆค่ะทุกคนเราโฟกัสในสิ่งที่เราทำก็พอเนาะโอเควันนี้พูดมากแล้วนะแล้วก็เย็นมากแล้วเดี๋ยวเป้จะต้อง ไปบ้านแล้วค่ะทุกคนก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ของตัวเป้เองให้กับ ทุกๆคนได้ฟังกันเนาะถามว่ามีสาระไหมไม่มีอยากจะมาเม้าท์มอยฟังเฉยๆเพราะว่าวันนี้อากาศดีค่ะทุกคนแล้วก็เราจะพามาเดินเล่นแบบนี้นะ โอเคคลิปวิดีโอนี้ก็จะต้องขอตัวไปแล้วนะคะใครที่อยากให้เป้ทำคลิปวิดีโออะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะทุกคนในช่วงนี้เป้อาจจะมีเวลาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูหรือว่ารับชมกันเพราะว่าช่วงนี้เป้ holiday อีก1อาทิตย์ค่ะใครที่มีอะไรแนะนำหรือว่าอยากจะมาคุยกันมาคอมเมนต์กันเจอปัญหาอะไรยังไงแบบไหนเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะในช่องนี้ค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป้ใหม่อยากรู้ว่าเป้เป็นใครชีวิตเป้มันเป็นยังไงแบบไหนก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะแล้วก็ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายค่ะเวลาฉันพูดนี่เธอก็พูดดังเหลือเกิน
ดูดิไปทะเลาะกับเป็ดอ่ะ เออ เออทะเลาะ
ไปแล้วชู
ทะเลาะ ทะเลาะกับเป็ดก็ทะเลาะ
ชูชูชูเช่าเช่า